สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Biztalk ทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหก วิทยุครอบครัวข่าวนะครับวันนี้อยู่กับผมตั้งกิติกรที่มนเทียนเช่นเดิมนะครับก็เป็นประจำทุกๆวันเสาร์แล้วฮะตั้งแต่เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับจะเจอเจอกันแบบนี้ช่วงนี้รายการเราให้ความสำคัญนะครับในเรื่องของภาษีคริปโตนะฮะสัปดาห์ก่อนเนี่ยไปพูดคุยกับทางเจ้าของแพลตฟอร์มมาแล้วนะครับเจ้าของ Exchange กันมาแล้วสัปดาห์นี้นะครับมาติดตามความคืบหน้ากันต่อเนื่องเลยนะครับกับทางเลขาธิการสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยคุณนเรศเหล่าพรรณรายนะฮะมีการพูดคุยกับสรรพากรมาแล้วนะครับท่าทีเหมือนว่าสรรพากรเนี่ยเริ่มเริ่มรับฟังมากยิ่งขึ้นนะฮะถึงแนวทางการจัดเก็บภาษีซึ่งที่สุดแล้วเนี่ยต้องเคาะกันให้ได้ในเดือนมกราคมนี่แหละตามที่อธิบดีกรมสรรพากรได้มีการว่ากันไว้แต่ว่ารายละเอียดการพูดคุยนะครับที่ได้มีการนำเสนอไปแนวทางที่จะเกิดขึ้นมาจะจัดเก็บกันยังไงจะวางเว้นไปก่อนหรือเปล่าหรือว่าจะมีเวไหนที่จะทำให้ผู้ที่เป็นผู้ลงทุนนะครับได้รับผลกระทบได้น้อยที่สุดและที่สำคัญเองก็ทำให้ภาพของประเทศไทยของเราเนี่ยไม่ได้รับผลกระทบจากการที่บรรดาผู้เล่นแต่ละคนเนี่ยต้องไหลไปต่างประเทศนะครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังครับตอนนี้คุณแก๊ปอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับคุณแก๊ปครับ
สวัสดีครับผม
ครับคุณแก๊ปโอ้โหสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าจะยุ่งน่าดูใช่ไหมครับเห็นว่าทางสมาคมต้องมีพบกับสรรพากรด้วยใช่ไหมครับหารือเรื่องภาษีคริปโตฮะ
อ่าใช่แล้วครับก็นอกจากทางสรรพากรนะครับ ก็ได้ได้มีการประสานงานกับเรียกว่าผู้ประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัลในประเทศไทยทั้งหมดนะครับ
อืมอืม
นะครับ ก็คือทางทางสมาคมนะครับ เราตอนนี้เราฟังความเห็นจากทุกภาคส่วนนะครับ ทุกภาคส่วนก็คือผู้ประกอบธุรกิจด้วยนะครับ ทั้ง Exchange Broker Dealer แล้วก็ ไอ ซี โอ Portal นะครับ
ครับ
นะครับเพื่อที่จะได้ข้อสรุปที่ครับตอนตอนนี้ใช่ครับเพื่อจะได้ข้อสรุปร่วมกันนะครับ
หารือกันหมดเลยนะฮะ
แล้วก็มีมีภารกิจทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวครับผม
อืมอืมคือคือแต่อย่างน้อยๆเนี่ยเอ่อที่เราได้ไปเจอกับสรรพากรมีสัญญาณเชิงบวกยังไงบ้างไหมครับเพราะตอนนี้คนที่เป็นผู้ลงทุนก็แหมส่วนหนึ่งก็ใจไม่ค่อยดีกันนะฮะจากเรื่องนี้ฮะ
ครับ นะนะครับ ก็ผมบอกได้ว่าเรียกว่าสัญสัญญาณก็ค่อนข้างเป็นเชิงบวกนะครับ คือ
ครับ
ทางสรรพากรนะครับ ก็มีการรับฟังทางสมาคมครับ รับฟังนะครับ
อืม
รับฟังผมอธิบายก็รับฟังไม่ได้ทำตามนะครับ รับฟังแนวทางแล้วกัน
เออเออเออ
นะครับรับฟังแนวทางนะครับ อือฮึครับ
ครับ
ก็ตอนตอนนี้ภารกิจภารกิจที่เราจะทำหลังจากนี้นะครับ ภารกิจสำคัญที่สุดนะครับก็คือทำให้ทำให้การยื่นภาษีนะครับ
ครับ
ในปีในปีในปีนี้นะครับ
อืม
ที่น่าจะที่จะสิ้นสุดเดือนมีนานะครับ มีระเบียบแบบแผนแล้วกันนะครับใช้คำว่ามีมีมีหลักปฏิบัติที่ค่อนข้างจะจะชัดเจนแล้วกัน
ครับ ครับ
อ่า
ครับ อืม
ครับครับ
คือปีภาษีหกสี่ก็คือของปีที่แล้วนี่แหละที่เราได้รายได้อะไรกันมา
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ใช่
ให้มันยื่นได้ชัดเจนในช่วงสิ้นเดือนมีนาหรือว่าต้นเดือนเมษาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ ครับผม ใช่ต้องครับใช่ใช่นะครับคือเราเราก็จะมีการเรามีการเรามีการรวบรวมความเห็นแล้วก็เราเอาคนที่แบบอยู่ในอุตสาหกรรมจริงๆหรือว่าอ่าเป็นนักลงทุนจริงๆเนี่ยครับมามาร่วมในการให้ความเห็นเนี่ยนะครับว่าภาคปฏิบัติเนี่ยนะครับแบบไหนที่มันดูแล้วเป็นไปได้จริงอ่า
อ๋อ อ่า อืม ครับ
ครับผม
อืมฮะแล้วตอนนี้เริ่มร่อนตะแกรงกันหรือยังฮะแนวทางที่ดูจะเป็นไปได้มากที่สุดเป็นยังไงครับคุณแก๊ปฮะ
นะครับก็เดี๋ยวอันนี้อันนี้ผมผมย้ำกับทางผู้ฟังผู้ชมนะครับว่าเป็น
อ่า
เป็นแนวทางที่มีการเสนอขึ้นมานะครับยังไม่ได้ final นะครับนะครับ
ครับ ยังไม่เคาะอ่าใครฟังอยู่นะฮะอันนี้ยังไม่เคาะนะอ่าเป็นข้อเสนออ่ายังไงครับ
ยังไม่พอแล้วกันนะครับ ใช่ใช่ยัง ยังนะครับแต่ว่าเพื่อเพื่อเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำให้แนวทางการเก็บแบบว่านักเทรดเนี้ยก็สามารถที่จะโอเคก็ไม่ได้วุ่นวายมากนะครับไม่ได้วุ่นวายกับการที่เรามานั่งเก็บรวบรวมข้อมูลอะไรเงี้ยนะครับอืมจากจากทุกจากจากจากระเบียบที่ออกมาก่อนหน้านี้นะครับที่จะที่จะให้เก็บจากกำไรใช่ไหมครับเก็บจากกำไรที่เกิดขึ้นนะครับทีเนี้ยเรามีเรามีการเสนอว่าถ้าอย่างเงี้ยไปเก็บจากค่าธรรมเนียมดีไหม
อืมอืม อืม
ก็คือ transaction tax นะครับก็คือตอนนี้ครับเวลาเราซื้อขายคริปโตในใน exchange เนี่ยครับเราจะเสียค่าธรรมเนียมเนี่ยก็ประมาณ
ครับ
ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ
อ่าฮะใช่ใช่
แบบนี้เนี่ยเอาเอางี้ไหมเพื่อไม่ให้งงนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าการเทรดคริปโตเนี่ยบางครั้งนะครับการคำนวณกำไรขาดทุนหรือต้นทุนเนี่ยมันมันยากในเชิงปฏิบัติ
อ่าฮะ
นะครับนะครับทีนี้เราเป็นไปได้ไหมว่าเราจะเก็บแต่ค่าธรรมเนียมไปเลยแฝงแฝงในตรงนั้นไปเลยครับ
อืม
ครับมันมันตามตามภาษากฎหมายแล้วแล้วเรียก final tax ครับคือหมายถึงว่าเป็นภาษีที่ก็เก็บมันตรงนั้นเลยครับเก็บเก็บหน้าที่จ่ายเลยแล้วก็ไม่ต้องเอามารวมแบบคำนวณภาษีปลายปีอีกแล้วอะไรเงี้ยครับ
ไม่ต้องยื่นกันก็คือซื้อขายกัน transaction ไหนก็เสียกันไปตรง
ไม่ไม่ต้องนะครับ
transaction นั้นไปเลย
ใช่ครับเก็บไปเลยครับเก็บไปเลยครับ
อ๋อมันจะเหมือน withholding tax ไหมฮะอย่างนี้แบบคุณแก๊ปฮะ
ครับผม ประประมาณนี้จะเรียกมันจะเรียกแบบนั้นก็ได้ครับ
อ๋อก็คือหักณ
จะเรียก
ณณจุดชำระไปเลยณจุดที่คือคนที่ได้กำไรไปเนี่ยไม่ต้องมานั่งเสียเวลารวบรวมเอกสงค์เอกสารหลักฐานแล้วก็มายื่นทุกๆมีนาอะไรอย่างนี้ให้เป็นหน้าที่ของ
ใช่ ครับ ไม่ไม่ต้องนะครับ
Exchange ในการหักเลย
เก็บเก็บเก็บจากทางเขาเรียกว่าค่าธรรมเนียมครับค่าธรรมเนียมซื้อขายครับอืม
อ๋อ อ๋อให้ให้คิดเป็นค่าธรรมเนียมซื้อขาย
คิดคิดจากค่าธรรมเนียมซื้อขายครับเช่นเช่นก็ที่อีกทีนะครับก็คือปกติเราเก็บค่าธรรมเนียมประมาณยี่ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
เราก็เราก็แฝงแล้วก็แฝงภาษีเข้าไปในตรงนั้นนั่นแหละอืม
อืม add เข้าไปอาจจะเพิ่ม
ครับตรงนั้นมันมันมันครับ
อัตราเท่าไหร่ก็อาจจะต้องกำหนดกันอีกครั้งหนึ่งใช่ไหมฮะ
อ่าใช่ใช่ก็ก็ต้องมาก็ต้องกำหนดอัตรากันอีกทีครับผมอ่า
อ๋อ
นะครับอันนี้เป็นบางส่วนแล้วกันนะครับเป็นบางส่วนนะครับ
เออเออเออเป็นบางส่วนน่าน่าจะจะเป็นแนวทางที่กำลังหารือกันอยู่นะฮะมีอีกชุดความคิดหนึ่งนอกเหนือจากที่คุณแก๊ปพูดถึงมาตรงนี้ก่อนหน้านี้มีการพูดถึงกันเยอะมากก็คือลักษณะแบบให้เอากำไรมาหักด้วยขาดทุนแล้วก็มายื่นกันปลายปีแบบนี้อันนี้มีข้อเสนอนี้ในที่ประชุมได้ไหมฮะ
ใช่ใช่ มีมีมีเหมือนกันครับมีเหมือนกันครับ
อืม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 
นะครับเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าเอาเป็นว่าถ้าเป็นคำแนะนำจากทางทางคณะทำงานแล้วกันนะครับมองว่า
ครับ
ยังไม่ยังไม่ต้องยื่นภาษีนะครับเพราะว่าเราทางทางสรรพากรกับทางผู้เกี่ยวข้องเนี่ยก็มีมีเรียกว่ามีมี
อ้อ
deadline แล้วกันนะครับ ว่า
ครับ
สิ้นมกราเนี่ยมีแนวทางปฏิบัติ อืม
อืม
นะครับก็อดรอสักหน่อยแล้วกันนะรอรอสักหน่อยครับ
รอก่อน
ให้มันมีแนวทางชัดเจนครับ
ครับ
ยังไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยื่นนะครับ
อะฮะ เหมือนที่คุณเอกนิติ ท่านอธิบดีบอกว่า น่าจะต้องทันในช่วงของการยื่นภาษีปีนี้แน่นอน แล้วก็ deadline คือมกราด้วย
แน่นอนครับแน่นอน
เออครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ไม่ต้องแนะอ่าย้ำเลยว่าไม่ไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบเดี๋ยวรอวันวันที่วันวันที่ยี่สิบมกราคมนี้จะเป็นการประชุมใหญ่นะครับ
ครับ อ๋อ
มีมีมีทุกภาคส่วนมาเกี่ยวข้องสรรพากรกลตผู้ประกอบธุรกิจสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ
ครับ อืม ๆ
ตรงตรงนี้จะมาจะมาหารือเป็น final ตั้งแต่ที่แบบเราคุยวงเล็กกันไปหลายวงแล้วนะฮะแล้วก็จะมา summary ความคิดนี้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งครับ
อะฮะ อ๋อ ยี่สิบ มกราคมนี้ประชุมใหญ่อีกนัดหนึ่งนะครับ
ครับ
น่าจะเห็นความชัดเจนมากขึ้นเป็นลำดับ
ใช่ใช่
ใช่ไหมครับตรงนี้
ครับ ผมครับผมนะครับ
ครับ
ทีนี้
อ๋อ
ทีนี้เราก็มีมีการ voice เสียงจากเรียกว่าเป็นชุมชนคริปโตเคอเรนซีในเมืองไทยแล้วกัน
อา
นะครับ
ๆ ๆคอมมิวนิตีต่าง
จริงๆแล้วเรา
ๆ อา
จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ เราเราอยากให้มีการยกเว้นภาษีครับ
อืม อยากให้ยกเว้นเลย สำหรับปีภาษีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ?
เรา ใช่ครับ คือเราย้ำนะครับว่าเสนอนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้แปลว่าภาครัฐต้องทำตามนะครับ
เสนอ
<laughs> เสนอครับ
ครับๆเป็นข้อเสนอย้ำคุณผู้ชมกันอีกครั้งหนึ่ง
เสนอ
อา เป็นข้อเสนอ อา ๆยังไงครับ
ใช่ นะครับ ก็คือคือเราอยากให้อุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยเติบโตครับ สามารถสามารถแข่งกับประเทศเพื่อนบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมๆ อ๋อ
นะครับ
อา
นะครับ แต่ทั้งนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับภาครัฐด้วยครับ
อันนี้
อืม
ครับ คือข้อเสนอที่เสนอให้เว้นภาษีอันนี้สำหรับปีภาษีที่ผ่านมารวมถึงปี
ครับ
หกห้า ที่จะยื่นในปีหน้าด้วยไหมครับ หรือว่า ว่าเราจะเสนอยังไงบ้างตรงนี้
นะ ก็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 อาจจะเอ่อผมอธิบายอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้เนี่ยครับ เรามีสาม mission แล้วกันนะครับ
อา ๆ
สามสาม mission ในการที่จะจะทำกันทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับ ข้อแรกนะครับ
ครับ
ข้อแรกนะครับ ก็คือหาแนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนก่อน อืม
ครับ อา หนึ่งแนวทางต้องชัดเจน
แนว แนวทางแนวทางแนวทางในการจัดเก็บในการจัดเก็บภาษีที่ที่มันที่มันจะที่มันจะต้องรายงานในปีนี้เนี่ยนะครับ เอาให้ชัดเจนก่อนนะเพราะว่าต้องยอมรับว่าแนวทางที่ทางสรรพากรออกมาเนี่ย
ครับ
มันอาจเรียกว่าไม่ได้สะท้อนกับชีวิตจริงของนักเทรดแล้วกันทางนี้ดีกว่าครับ
อาครับ
ครับ และในจริงเขามันมันค่อนข้างจะแบบผิดธรรมชาติอะนะครับ
ๆ ครับ
ตรงตรงนี้เรามาหาเรามาหา
อืม
method ก่อน method วิธีการนะวิธีการที่จะ
ครับ อืม
จัดเก็บให้มันดูแล้วไม่ยุ่งยากอืมนะครับ
อืม
อ่าอันนี้อันนี้
อืม
mission แรกนะครับ ที่ต้องต้องทำให้ได้ภายในภายในมกราคมนี้นะครับ
ครับ อืมๆหนึ่ง
นะครับอ่า mission ที่สอง mission ที่สองนะครับอืม
หนึ่งคือแนวทาง ครับ
อ่า mission ที่สอง
หนึ่งคือแนวทาง mission ที่ สอง คืออะไรครับคุณแก๊ปครับ
mission ที่สอง mission ที่สองคือบางสิ่งบางอย่างผ่อนปรนได้ไหมอืม
อือฮึ
อ่านะครับอะไร
เช่นอะไรครับ ต้องผ่อนปรนอะไรกัน
เช่นเช่นอย่างเช่น อย่างเช่นละกัน อย่างเช่นที่ออกมาว่าจะต้องเก็บทุก transaction เนี่ยเป็นไปโอเคถ้างั้นขอผ่อนปรนได้ไหมว่าเฮ้ยขอเก็บแบบรวม transaction ทั้งปีได้เปล่าอะไรอย่างนี้เออ
อืมอืม
นะครับคือบางบางบางไปเลยอาจจะขอผ่อนปรนได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม ชัดเจน
อืม
ชัดเจนผ่อนปรนอ่านะ
ครับ
นะครับ แล้วก็มีขั้นที่สามก็เรามองถึงอนาคตว่าเอ๊ะเรามาแชร์ความคิดกันว่าอ่าภาครัฐมีมุมมองยังไงผู้ประกอบการมีมุมมองยังไงอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะเพื่อที่จะให้นโยบายภาษีเนี่ยมันมันจะช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยได้ไหมอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืมอืม
อันนี้อันนี้เป็นแนวทางอนาคตอ่าครับ
ครับ
ครับผม
อ๋อทั้งสามข้อด้วยกัน
นะฮะก็ก็เป็นสามเป็นสาม
นะฮะ
เป็นสาม mission ตอนนี้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ชัดว่าแนวโน้มแบบนี้เนี่ยแน่นอนว่าส่วนของของผู้ประกอบการที่เรามีการหารือกันมาเนี่ยที่ที่นำมาสู่สามแนวทางแล้วก็ข้อเสนอทางการงดเว้นด้วยเรามองเรื่องของภาษีมันอาจจะเป็น อุปสรรคสำหรับการพัฒนาของแวดวง digital currency หรือว่า digital asset ในไทยใช่ไหมฮะ
อ่าแน่แน่นอนครับ มันเป็นอุปสรรคอยู่แล้วครับ นะครับเป็นเพราะว่าเพราะว่าประเทศประเทศที่วางตัวเองเป็น
อืมอืม
crypto friendly เนี่ยครับก็รู้แล้วแต่ไม่ไม่มีใครเก็บภาษีเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าสิงคโปร์ฮ่องกงสวิตเซอร์แลนด์
อืมอืม
อ่าเยอรมันหรือแม้แต่อ่าแม้แต่มาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านเรานะที่จริงๆแล้วเขาเขานิยามสินทรัพย์ดิจิตอลเนี่ยเป็นเป็นสินค้าเหมือนกับบ้านเราเลยนะจริงๆแล้วต้องต้องเสียภาษีนะถ้าถ้ามีการแบบวางว่าเออเป็นเป็นสินค้าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืม
แต่ว่าเขาก็เลือกที่จะไม่เก็บภาษี
อืมอืม
นะครับ
อืมอืม
ครับตรงตรงนี้ถ้าเกิดเราเราต้องการจะเป็นเราต้องการจะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมนี้นะเราก็เราก็ไม่ควรจะผมถือว่าไม่ไม่ไม่ควรจะเก็บอะนะครับ
อ๋อ อ่าฮะ
แต่ทีนี้นั้นก็ขึ้นอยู่กับการแลกเปลี่ยนมุมมองกับทางภาครัฐด้วยนะซึ่ง ซึ่งมุมมองภาครัฐเราทางเราก็เข้าใจนะครับว่า
เออฮะ
นะก็อาจจะต้องการขยายฐานภาษีใหม่ๆอะไรเงี้ยก็อันนี้ได้จะมาถกกันแล้วกัน
อ่า ครับอ่ากำลังจะถามต่อมาเลย ในมุมของภาครัฐก็อาจจะมองเรื่องการขยายฐานภาษีไม่ได้ขยายมานานแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็มองว่าเอออาจจะมีความจำเป็นต้องใช้งบประมาณในการพัฒนาประเทศหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ว่าบุคคลซึ่งมีรายได้ตามหลักการก็อาจจะต้องเสียภาษีตรงนี้ มันอาจจะไม่เป็นธรรมต่อผู้ที่ทำงานแล้วก็เสียภาษีส่วนอื่นหรือเปล่าในตรงนี้เนี่ยจุดจุดร่วมที่จะหาทางออกได้เนี่ยในมุมมองของสมาคมเราเราเราคิดยังไงฮะตรงนี้
อ่านะครับก็เอาเรื่องอ่าเอาเป็นว่าเราทางเราเสนอแล้วกันเสนอแล้วก็มีมีความตั้งใจอยากจะให้อยากจะให้มีการอ่าลดลดเว้นภาษีนะแต่ว่าถ้าจะ
อืมอืม อืม
อ่าแต่ว่าถ้า
เป็นชั่วคราวไหมหรือเป็นระยะเวลาไหม
แต่ว่าถ้าถ้าจะต้องมีการ นะถ้าต้องมีการเก็บจริงเนี่ยเช่นอาจจะแบบเอ๊ะ เลื่อนไปสักปีสองปีได้ไหมเหมือนเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะอ่าฮะอันนี้เข้าใจได้
อ่าบางอันนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับหรือไม่ก็เอ๊ะลดตัวเลขลงมาหน่อยหรือว่า
ครับ อ่า
มีวิธีมีวิธีการจัดเก็บที่มันที่มันอาอาจจะสะดวกแล้วก็ตรงตรงกับความเป็นจริงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เป็นธรรมหน่อยอ่า อ่า
นะครับ
ฮะ
ตรงตรงนี้ตรงนี้เราก็ต้องมาตรงนี้เราก็ต้องมาอ่าหาข้อหาข้อ
ครับ
ที่มันจุดที่มันลงตัวนะครับ
อืมอืมโอ้ก็ก็ถือว่า
ครับผมประมาณนี้นะครับ
ก็เข้าใจได้คือภาษีเนี่ยแน่นอนเราเสนอไปช่วงแรกอาจจะยังไม่อยากให้ให้จัดเก็บก่อนหรือถ้าเกิดจะจัดเก็บก็ขอให้เป็นธรรมนิดนึงกับผู้ลงทุนแล้วก็ต้องเข้าใจว่า
อ่า
การลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลบางครั้งมันก็มีความเสี่ยงมากกว่าที่ผู้ลงทุนต้องได้รับอยู่แล้วถ้าเกิดว่าจะจัดเก็บอะไร
อ่าถูกต้องครับ
มันก็อาจจะให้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 สอดคล้องกับความเป็นจริงนิดหนึ่งนะฮะทีนี้อยากจะให้คุณแก๊ปเอ่อเอ่อให้คำแนะนำถึงถึงผู้ลงทุนนิดนึงครับบางคนพอมองเรื่องประเด็นภาษีก็อาจจะมีความกังวลกันนะฮะทั้งในเรื่องของการยื่นหรือว่าการเข้ามาสู่โลกตรงจุดนี้เองเนี่ยในมุมมองผู้ลงทุนจะต้องวางตัวยังไงบ้างในเรื่องของการการการจัดการเรื่องภาษีตรงนี้นะครับผม
ใช่ครับ อ่าใช่ใช่ นะครับก็อ่าสำหรับสำหรับสำหรับอ๋อสำหรับนักเทรดใช่ไหมครับ
อืมอืมใช่ครับ
อันนี้อันนี้สำหรับสำหรับนักเทรดนะครับก็อืม จริงๆสำหรับอ่าจริงๆตอนสำหรับตอนตอนนี้เนี่ยก็แนวทางยังไม่ชัดเจนอะไรอย่างนี้นะครับอ่าจริงๆผมก็ไม่อยากบอกนะว่าถ้าเป็นไปได้ก็ช่วย
อืม
อาจจะเก็บจดบันทึกเลยไหมครับ <laughs> จดบันทึกการเทรดของเราในช่วงที่มันอาจ
ในช่วงที่ยังไม่ชัดเจนกันก่อน
แต่จริงๆอาจจะยังมันมันมันเป็นคำขอร้องที่ดูไม่ make sense นะแต่ว่า
เออฮะ
นะตอนนี้แนวทางเรากำลังเร่งเร่งอยู่ครับเร่งให้มันแบบเป็นรูปธรรมชัดเจนอะไรเงี้ยนะครับ
ครับ
นะฮะ
อืมอืมเข้าใจว่าตอนนี้มันยังไม่สะเด็ดน้ำด้วยแต่ว่าเราอยากจะทราบความคืบหน้านะฮะเลยเลยถือโอกาสได้นำมาเล่ามาแบ่งปันกันนะครับยังไงเดี๋ยวรอติดตาม
ครับ ยัง ครับใช่ผมก็ก็เราเราครับก็สรุปว่าเนี่ยครับทั้งเอกชนทางภาคเอกชนก็นะครับก็เสนอมาเต็มที่แล้วก็ภาครัฐก็รับฟังครับก็ผมผมมองว่าเป็นบรรยากาศที่ดีแล้วกันอ่าใช้คำนี้บรรยากาศที่ดีครับของการที่เรามาถก
อืม อ่าเป็นบรรยากาศที่ดี
เอาข้อดีข้อเสียมาถกกันอย่างนี้นะก็ก็เป็นเป็นภาพที่ดีครับตอนนี้ นะครับ
อ่าครับยังไงเดี๋ยวรอดูความชัดเจนอีกครั้งนะครับยี่สิบมกราคมประชุมนัดใจกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะเชื่อว่าน่าจะมีทางออกให้กับบรรดาคนที่กำลังงงๆกันอยู่จะจดกันยังไงเนี่ย
ครับผม
transaction นักปีนะฮะจะยื่นกันยังไงยังไงช่วงนี้รอก่อนก็ได้
ย้ำย้ำย้ำ รอก่อนรอก่อน
รอก่อนยังไม่ต้องรีบ
นะครับรอ ครับ
นะฮะอ่าโอเควันนี้ชัดเจนมากๆนะครับคุณแก๊ปเชื่อว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาประชุมกันมาหนักแน่นอนนะฮะวันนี้ให้เกียรติพูดคุยกับเราในรายการ
ครับ ครับผม หนักหนักหน่วงมากครับ ครับผม
นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆครับคุณแก๊ปครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับก็คือทั้งหมดนะครับของการพูดคุยกับทางสมาคมสินทรัพย์ดิจิทัลไทยนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูว่าที่สุดแล้วเมื่อเรื่องของแนวทางเคาะกันออกมาเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับก็เชื่อว่าต้องหาทางลงให้มันเหมาะสมกันทั้งทั้งสองฝ่ายแหละส่วนหนึ่งก็ต้องการในเรื่องของการจัดเก็บภาษีนะฮะก็มีการบอกไปว่าเออเป็นเรื่องของการขยายฐานภาษีหารายได้เข้าประเทศแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็ต้องไม่ให้กระทบต่อบรรดาผู้ลงทุนด้วยเหมือนกันนะครับการจัดเก็บก็ต้องมีความเป็นธรรมมากยิ่งขึ้นด้วยรอติดตามนะครับเรื่องนี้อีกไม่นานแหละจะได้ทางออกกันนะครับเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่ครับ